Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Like, mm, mm.
เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ <laughs> มาถึงก็สายชาร์จเด้งเลย วันนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Butterfly นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเอามาเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับผม พลังแฝงเอาเอามาเป็น Curse of Death นะครับ นานๆเล่นทีแล้วแบบไม่ไม่ไม่ค่อยได้เช็คพลังแฝงหรือเรื่อง rune อะไรสักเท่าไหร่นะไอ้ Butterfly เนี่ย ส่วนที่เอามาเป็น Curse of Death นะครับ ตัวนี้มันจะทำความเสียหายได้ค่อนข้างแรงนะครับผม ไหนๆตัวบัตเนี่ยมันส่วนใหญ่มันก็ สาม สอง หนึ่ง ใช่ไหม skill มันใช้ใช้อยู่ที่ประมาณ สาม รอบนะครับ damage มันก็จะค่อนข้างแรงนะครับผม ส่วน rune ที่เอามานะครับก็จะมี Onslaught ห้า แล้วก็ Rage ห้า นะครับ Assassinate สิบ Dragon's Craw สิบ นะครับ จริงๆจะเอามาเป็น Onslaught สิบ หรือ Onslaught เก้า Rage อีก หนึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมใส่ให้มันมันแบบ balance กันเลยก็คืออย่างละ ห้า นะครับผม ให้มันเพิ่มอัตราการ crit ด้วยนะครับ และอีกอย่างตัวบัตเนี่ยตัว skill สองของบัตนะครับ สามารถใช้ได้ สอง ทีเนาะเมื่อ stack ครบใช่ป่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเก็บได้ครบ สาม stack ปุ๊บเนี่ยสามารถใช้ได้ skill ใด skill หนึ่งก็ได้นะครับฟรีรอบหนึ่งนะครับ แล้วไอ้ตัว skill สองเนี่ยมันจะลดอ่าความเร็วเคลื่อนที่ของฝั่งตรงข้ามให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวเราเนี่ยสามารถตีติด cri เพิ่มโอกาสติด cri เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ สอง รอบก็จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผม ส่วน skill หนึ่งจะเป็นการกวาดอ่ากวาดไปในระยะรอบตัวของเราเนาะซึ่งจะสร้างเกราะให้เราด้วยนะครับผม skill สองก็เหมือนอย่างที่บอกนะครับลดอ่าลดความเร็วของฝั่งตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วทำให้ตัวเราเนี่ยตีเร็วขึ้นด้วย สามารถติด cri ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน ulti ก็จะเป็นการกระโดดพุ่งเข้าไปนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ตัว ulti จะเป็นอมตะเนาะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนเหมือนจะโดน damage ไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอจังหวะเข้า fight กันนะ ulti ทิมไปเลยแล้วกัน ฝั่งตรงข้ามตีมี่เขายังไม่มีชุบนะครับ โอ้โห เหมือนจะไม่ไหว เอามาฝืน หวดไป หวดไป skill หนึ่งครับ ให้ตัวเองวิ่งเร็วไป ตีไป น่าจะไหวอยู่มั้ง เพื่อนไหนๆก็มาแล้ว เอา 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 ย้อนอีกตัว ย้อนอีกตัว <laughs> ไม่รอด อย่างน้อยก็ได้มา สาม ตัวนะครับผม ส่วนในเรื่องของไอเทมนะครับ จะเอามาเป็นขวานฟาร์มนะครับ แล้วก็ชิ้นแรกที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นไอเทมฟาร์มชิ้นกลางนะครับ แล้วก็ต่อด้วยรองเท้ากันซีซีนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นไอเทมฟาร์มเนี่ยเต็มขั้นของมันไปเลยนะครับผม ส่วนชิ้นที่สามก็จะเป็น Broken Spear นะครับ ช่วยในเรื่องของการเจาะเกราะ แล้วก็ในขณะที่เราไม่ได้เข้า fight เนี่ย จะทำให้ตัวฮีโร่ของเราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอ้แบทแมนเราคิวเอาคิวเอา เราฟาร์มไปก่อนนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ถือว่าฮีโร่ตัวนี้มันค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าคือถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้มีพวกประเภท ซี ซี เยอะอย่างเงี้ยเอาบัตมาก็ได้เหมือนกันนะ สามารถแบบไหลใน combo เดียวแล้วฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาตายได้นะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในจังหวะที่เรา ulti เนี่ยเราจะเห็นเกจมันค่อยๆลดลงเนาะแล้วในจังหวะที่เรากด ulti เนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์ไว้บนหัวฮีโร่หรือว่า creep นะครับผมในจังหวะที่มันขึ้นสัญลักษณ์อยู่นะครับเมื่อเราตีธรรมดาเนี่ยมันจะลด cooldown skill หนึ่งและ skill สองให้อย่างละหนึ่งวินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ ulti ปุ๊บก็ตีตีไปก็ได้นะครับ ulti ใช้ skill เสร็จก็ไล่ตีธรรมดาได้เลยนะครับ รอดูจังหวะก่อนนะครับ โอเคเขาเปิด fight อยู่นะ ไปไล่เขาสักหน่อยครับโอ้โหยำกูยับเลย ulti สวน เออตีมี่ชุบทันอ๋อตีมี่ชุบไม่ทันโอ้โหใส่ skill หนึ่งก่อนโอ้เกือบไม่รอด <laughs> เกือบโดนโทน ulti ยิงตายเลย เข้าไปก่อนครับย้อน เออ ในป้อมอีกแล้วเหรอในป้อมอีกแล้วเหรอ <laughs> เอาไงดีวะ อยากได้อะอยากได้ก็โดดใส่ไปเลย ulti ออก ulti ออก ไปครับ ชิ่งได้เวลาชิ่งแล้ว แล้วก็อีกอย่างนะครับ <laughs> ภายภายในสามวินะครับ ภายในสามวิเนี่ย คือตัว ulti ของมันเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสามวินะถ้าผมจำไม่ผิด ภายในสามวิถ้าเรา kill ไม่ได้นะครับ damage ที่เราทำกับฮีโร่ตัวนั้นไปนะครับ ที่เรา ulti ไปแหละ แล้วทำ damage skill หนึ่ง skill สองไปนะครับ ถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไม่ตายนะครับ มันจะเด้งเลือดคืนให้นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้เด้งเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอที่จะ save ชีวิตตัวเองได้นะครับผม ส่วนถ้าฆ่าตายนะครับ kill ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ตัว skill มันจะรีให้นะครับ แต่ก็ภายในระยะเวลาสามวิที่ cooldown มันกำลังลดลงนะครับผม หรือไม่ก็ถ้าไม่รีบก็ skill หนึ่ง skill สองไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อย ulti ทีก็ว่ากันไปนะครับ เรารอจังหวะก่อนตีมี่ตัวเดียวน่าจะพอได้อยู่มั้งโอเคตีมี่ชุบแล้วใจเย็นนะครับ โอเค เพื่อนได้แล้วโทนน้องโทนไม่ถึงไม่ถึง ใจเย็นๆนะครับฟาร์มไป ต้องเอาต้องเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้ามา ทีมเข้าไปครับ สาวสาวโอเค
I can't work like this.
เนี่ยจะเห็นได้ว่า <laughs> ฮีโร่ประเภทที่แบบว่าพวก carry อะไรอย่างเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งคือฝั่งตรงข้ามเขาเอาโทนมาอ่าเลนข้างนะครับเลน carry แล้วก็เอายอนไปตำแหน่งป่าทำให้เราแบบล้วงได้ง่ายขึ้นนะครับ และอีกอย่างตีมี่จะ save อ่าป่าฝั่งตรงข้ามได้ไม่ค่อยทันด้วยนะครับผมฟาร์มกันไปนะครับ ในส่วนของ skill และพลังแฝงกับ rune น่าจะอธิบายครบแล้วนะครับ ส่วนวิธีการเข้า fight นะครับ พยายามเข้าในจังหวะที่สองก็ได้นะ ถ้าเราคิดว่าอ่าเรากะจะรอ last เขาอย่างเดียวนะ แต่ถ้าคิดว่า damage เราพอนะครับ เราเปิด fight ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวไงเพื่อนก็ตามนะครับ โอ้ตีมี่ชิบหาย ทั้ง stun ทั้งตด เดี๋ยวเราไปตัด blue เขาดีกว่า เหมือนอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าสามารถ kill ได้ใน combo เดียว เราก็เปิด fight ได้เลยนะ เราต้อง ต้องต้องเช็คด้วยนะว่าเออฮีโร่ที่เอาได้เนี่ย คือมันจบใน combo เดียวจริงๆนะครับ พวก carry หรือ mage อะไรพวกนี้นะ เข้าได้ปะวะ เฮ้ย เขาเห็นแล้วด้วย โอ้โห จินานติชิบหายแล้วครับ สวยแล้ว เออ ไม่รอด <laughs> ไม่น่าห้าวเลยกู จริงๆควรจะถอยตั้งแต่ที่แบบว่า เออ เราพลาดไปเปิด เดิน เดินออกจากป่าไปให้เขาเห็นแล้วนะ แล้วก็ไม่คิดว่าจินนาเขาจะมีอันติด้วยนะครับ พลาดไป พลาดไปเยอะเลย เข้าไปโยนชัดๆ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ไอเทมมา สาม ชิ้นแล้วนะครับ อ่า ไอเทมฟาร์ม รองเท้ากันซีซี Broken Spear นะครับ ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็น Oni Arm นะครับ จริงๆการที่เราเอา rune อ่า Onslaught ห้า Rage ห้า มาเนี่ย เราสามารถเปลี่ยน Fennec Tooth มาเป็นคีเหลืองได้นะครับ ถ้าเราเน้นในเรื่องของการคีอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเน้น damage ก็ Fennec Tooth ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ มัน มันรีด damage ได้ค่อนข้างแรงกว่านะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม เหมือนโทนจะอยู่ทิมเข้าไปแล้วครับ ไม่สนใจแล้ว อืม ทิมเข้าไปอีก แหลมขนาดนี้ก็ต้อง <laughs> เอาให้หมดแล้วครับ ulti skill สอง ulti เข้าไปอีก ใส่ skill หนึ่งให้วิ่งเร็วครับ ulti ทิมเข้าไป โอ้โห ได้กี่ตัววะเนี่ยจังหวะเมื่อกี้ โอ้ย quad kill ได้ mega ไหมอะ mega ไหม mega ไหม <laughs> โดนลาวิลแย่ง รัดไม่ทัน คิดว่า เอ็นบ้านเขาได้ไหมเนี่ย โอ้โทนมา โอเค โทนมาเราก็แยกย้ายนะครับ เราไปทำ creep lane อื่นดีกว่า ไปฟาร์มกันหน่อย จริงๆ ฝั่งตรงข้ามเขามีโอกาสชนะสูงนะครับ ถ้าในช่วง late game นะ ถ้ายอนเกิดหรือว่า ทอนได้มีไอเทมที่ เอ่อ จ่าย damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับ เราก็มีโอกาสแพ้ แต่ดูทรง <laughs> แบทแมนน่าจะเก็บยับนะครับ แบทแมนกับบัตเตอร์ไฟเนี่ยคิดว่าน่าจะพอแบบปิดช่องโหว่ในจังหวะนั้นได้นะครับผม ฟาร์มกันไปนะครับ ฟาร์ม creep ฟาร์มอะไรก็ว่ากันไป เออ แล้วอีกอย่างนะครับ เรื่องเกจเนี่ย ไอตัวช่องสาม stack เนี่ย เมื่อเราใช้ อ่า สังหาร creep creep ป่า ใช้ ใช้ creep lane ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ จำ จำไม่ได้ละ เอาเป็นว่าถ้าใช้กับ creep นะครับ stack มันจะได้มาหนึ่ง stack นะครับ แต่ถ้าเราสามารถ อ่า kill ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ stack มันจะขึ้นมาให้สอง stack นะครับ เหมือนอย่างที่บอกนะครับ ถ้าครบสาม stack เนี่ยจะทำให้บัตเนี่ยใช้ skill ใด skill หนึ่งฟรีได้ skill หนึ่งโซ่เอาแต่เอาเอามัน เอามัน โอ้ ตายแล้วเพื่อน <laughs> มันหลายรอบมากเลยนะที่เราไปตายแบบไปตายในป้อมเขาแล้วมันแบบไม่มี creep ไม่มีอะไรอะ <laughs> แล้วเป็นคนประเภทแบบเออใจมันได้อะได้ก็คือได้เสียก็ <laughs> เสียก็ช่างมัน <laughs> แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาในช่วง late game นะครับ โทนเพิ่ง สี่พันเจ็ดร้อย ยอน สี่พันสี่ร้อย เราเงิน แปดพัน ละ คิดว่าเกมเราน่าจะพอเล่นง่ายนะครับ ฟาร์มไป
My blade cuts deep.
ฟาร์มเรื่อยๆนะ หาทำนู่นทำนี่ ถ้าขึ้นบ้างก็ไม่ได้ก็ <laughs> ถ้าขึ้นบ้างก็ไม่ได้ก็อาจจะมีโอกาสแพ้ แต่คิดว่าไม่น่าจะแพ้นะครับ เราแค่รอเวลารอทำ wave creep
I am the blade.
โอ้ โอ้ ข้างบน เออ ยังดีได้โทนนะ จะโทนหรือจะทอนก็ได้สักอย่าง ดัน creep เลนล่างไปนะครับ
Just one night.
เหมือนเราจะมี fight กันอยู่เลนบน จะขึ้นไปทันป่ะวะเนี่ย แทนที่ แทนที่แบ็กแมนจะทำ creep อีเราก็เสือกมาทำ creep เองนะ ulti ทิมเข้าไปครับ จ่ายให้หมด จ่ายให้หมด คิวได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ ทิมไปก่อน เออ ให้ ulti มันรี <laughs> ได้ไปกี่ตัววะเนี่ย เหมือนจะโดนลาดเยอะนะ <laughs> ไม่ใช่โดนลาดหรอก โดน โดนเขาแย่งคิวไปเยอะนะ นั่นไง เขาเอาไปสองนะ เหมือนโทนจะเกิดนะครับ เราไปทำ creep เลนล่างกันดีกว่า เอา creep เข้าป้อมเขาหน่อย
Wait for you.
โอเค ตอนนี้เรามีสาม stack แล้วนะ พร้อมทิมมากเลย
It's over. I am the
คือ ulti ทิมก็ โอ้โห flicker เสียดาย <laughs> เสียดาย แอบเสียดายนิดนึงนะครับ โอเค ulti เรามาแล้ว โอซูก้า เอา <laughs> ทิมกันวืดผัดกันทิม อ้าว จบเกมซะแล้ว โอเคนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จริงๆ บัตมันเป็นตัวที่เล่นง่ายนะ ถ้าเข้าใจ stack หรือว่าเข้าใจการใช้ skill ของมันนะครับ เมื่อเราใช้ ulti ปุ๊บ ใช้ skill อะไรอย่างอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถตีธรรมดาเพื่อให้ skill หนึ่งและ skill สองเนี่ยรี cooldown ได้ไวขึ้นนะครับ ตีทีนึงจะลด cooldown ให้หนึ่งวินะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า bye